ซึ่งวันนี้บัณฑิตพราหมณ์ท่านอาจารย์ดรยุทธพงศ์มาศวิเศษนะครับจะได้เป็นผู้นำในการนำกล่าวคำบูชาและอาราธนาพระอุปคุตสืบตามลำดับต่อไป เรียนเชิญครับ
ขอท่านทั้งหลายในมงคลสถานบัดนี้จะได้อาราธนาองค์พระอุปคุตอีสนาถมหาเถระเจ้ากลับสู่สะดือทะเลตามคติปุราณอันมีมาขอท่านทั้งหลายน้อมกายวาจาจิตไปสถานประกอบการอันเป็นมงคลครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเถิด อุปคุตโตจามหาเถโรสัมพุทโธ นายิยากโตมารัญจะมาละภะสัญจะโสอิธานิมหาเถโร นามัสสิตวาปฏิทิโต วันทามิอิธานิวะอุปคุตังจะมหาเถรังชาตังวิยังเสเดียเสสโตมหาลาภังภวันตุเม โอกาสาโอกาสาบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายขออาราธนาองค์พระอุปคุตอีสนาถมหาเถระเจ้า ผู้เป็นเข้าเป็นประธานผู้มีธรรมเมตตากรุณาอวยนามปฏิทหารับเอายังดีกาอาราธนาพองทั้งเครื่องอามิสบูชา ทั้งหลายมวลฝูงนี้แล้วแม่นว่าศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย หากได้ประมาทอาคารวะวิกายะวจีมโนทวารในกิริยาบถทั้งสี่ว่าบ่หูแจ้งที่สงสารในกระทำการอันบ่ชอบผิดจากขอประเพณีแม่นว่ามีในอเนกชาติสังสารชาติ ว่าบัดนี้ฝูงข้าหากได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมาดังนั้นก็ดีก็ขอบารมีพระอุปคุตอีสนาถมหาเถระเจ้าตนเป็นเข้าเป็นประธานจงมีธรรมเมตตาภัยโปรดลาลดโทษให้หายกลายเป็นอโหสิกรรมก็จะได้เป็นนิพพานธรรมกรรมอันเป็นบาปอันจะกำลาบห้ามเสียนั้นมาค่าคือหนทางอันจะไปสู่ ยังแห่งห้องมหานิรพานแก่ฝูงข้าทั้งหลายสักเนืองสักประการบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานขอโอกาสอาราธนาเจ้ากูตนองอาจ ขออัญเชิญเจ้าผู้สถิตสู่ผาสาทแก้วผู้ดีกาลนาทีแม่นำใน ให้สำราญในปีติงานทั้งหาก็ขาดเทินโยโหปะกุโตมหาเทโรยังยังอุปกุตังมหาเทรังกานังพันธมาลัสดีวันสัพพิยคาปรายันตุ สัพเพพยาปรายันตุสัพเพปีศาจาปรายันตุ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอาราธนาอัญเชิญองค์พระอุปคุตประธานกลับสู่สดุดีครับ ครับในลำดับนี้ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จะได้ตั้งจิตอันเป็นกุศลในการที่จะอัญเชิญพระอุปคุต จากหอพระอุปคุตขึ้นประดิษฐานยังรถมณฑปนะครับเพื่อที่จะเคลื่อน ไปประดิษฐานยังแท่นพิธีกลางน้ำหน้าวัดบึงพระลานชัยพระรามหลวง ดำเนินการต่อไปนะครับเชิญครับ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหัวหน้าส่วนราชการได้ ร่วมตั้งขบวนยังบริเวณนะครับ ด้าน หลังของท่านประธานในพิธีนะครับที่จะอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นประดิษฐานยังรถมณฑป นะครับก่อนที่จะเคลื่อน พระอุปคุตพระประธาน นะครับกลับยังบริเวณ ใจพระรามหลวงสืบต่อไป ก็จะได้อัญเชิญพระอุปคุตพระราชทาน ขึ้นประดิษฐานยังในวัดบุษบก นะครับ ยังมณฑปหน้ามงคลนะครับเพื่อที่จะ เคลื่อน ขบวนพระอุปคุตพระราชทาน ไปประดิษฐานยังบริเวณ แท่นพิธีกลางน้ำ หน้าบริเวณมณฑลพิธี หน้าวัดบึงพระลานชัยพระรามหลวงนะครับ